สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง My Name part ที่หนึ่งเรื่องราวของหญิงสาวผู้มีไฟแค้นหวังจะตามล่าฆาตกรที่ฆ่าพ่อของเธอจนยอมเชื่อใจเจ้าพ่อค้ายาและเข้าไปแฝงตัวในสังกัดกรมตำรวจเรื่องราวของจีอูจะเป็นยังไงจะแก้แค้นแทนพ่อได้หรือไม่ก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยซีรีส์เรื่อง My Name part ที่หนึ่งกันได้เลยครับ จีอูออกกำลังกายอยู่ในห้อง จากนั้นก็แต่งตัวและออกไปเรียน ตำรวจสืบสวนสองนายขับรถตามเธอมา และบอกให้พ่อของเธอรีบมามอบตัวซะ เมื่อมาถึงโรงเรียน จีอูถูกเพื่อนหัวโจกในห้องกลั่นแกล้ง และไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเธอเลยสักคน ตำรวจก็คอยมาตามติดเธออยู่ตลอดเวลา ทางโรงเรียนได้รับเสียงคัดค้านจากผู้ปกครองมากมายเรื่องเธอและพ่อ ทำให้จีอูถูกสั่งให้ย้ายออกจากโรงเรียนทันที จีอูกลับมาที่ห้องเรียน เธอเดินผ่านกลุ่มนักเรียนหัวโจกที่กำลังแกล้งฉกมือถือของนักเรียนหญิงคนอื่นอยู่ เมื่อเดินมาที่กระเป๋าก็เจอถุงพลาสติกพร้อมผงสีขาวยัดอยู่ แก๊งนักเรียนหัวโจกตะโกนแซวเธอว่าพกยาเสพติดมาโรงเรียนหรือไง เธอหยิบถุงพลาสติกออกมาปาใส่นักเรียนหัวโจก จากนั้นก็เริ่มตะลุมบอนกันทันที จีอูถูกรุมทำร้าย แต่เธอก็สามารถจัดการไปได้จนหมด สุดท้ายเด็กนักเรียนหัวโจกก็หยิบมีดออกมา จีอูปัดมีดออกและจับหัวนางกระแทกใส่โต๊ะจนล้มลงไป จากนั้นก็เดินไปหยิบมือถือมาคืนนักเรียนหญิงที่โดนแกล้ง พร้อมตะโกนใส่พวกนั้นว่าลูกนักเลงจริงๆต้องทำแบบนี้และเดินออกจากห้องไป ครูประจำชั้นรีบวิ่งมาที่ห้องและตะโกนด่าจีอู เธอเลยหยิบป้ายชื่อไปคืนและขอลาออกจากโรงเรียนทันที เมื่อออกมาจากโรงเรียนก็เอากระเป๋าฟาดใส่รถตำรวจจนกระจกหลุดแล้วรีบวิ่งหนี โดยมีตำรวจทั้งสองนายตามมาติดๆแต่เธอก็วิ่งหนีออกมาจนได้จีอูมานั่งอยู่ริมทะเล เปิดดูรูปพ่อของเธอที่ถ่ายด้วยกัน เมื่อครั้งเธอยังเด็ก จากนั้นก็เดินกลับมาที่ห้อง โดยที่ตำรวจสองนายยังตามดูเธออยู่เช่นเดิม เมื่อเดินขึ้นมาบนห้อง ก็มีกล่องเค้กพร้อมดอกไม้ วางไว้ให้เธออยู่หน้าห้อง วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ ซึ่งพ่อของจีอูเป็นคนส่งมานั่นเอง เขาพยายามโทรหาลูกสาวอยู่หลายสาย แต่เธอก็ไม่ยอมรับ จนสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจรับสาย พ่อโทรมาอวยพรวันเกิดลูกสาวและบอกว่าซื้อ iPad มาให้เป็นของขวัญวันเกิด เธอเลยบอกกับพ่อว่ามีตำรวจมาตามเธออยู่สองเดือนแล้ว พวกเพื่อนๆคิดว่าเธอเป็นลูกสาวนักเลง เลยไม่มีใครยอมคุยด้วย พ่อของจีอูดุเธอที่ไม่ยอมเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง จีอูเลยตะโกนใส่ไปว่าจะให้บอกยังไง พ่อปิดมือถือแถมเธอก็ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหนและไม่รู้อะไรสักอย่างทำไมต้องทำแบบนี้กับเธอด้วยพ่อของเธอเลยรับปากว่าจะจัดการทุกอย่างแล้วรีบกลับมาแต่จีอูไม่อยากรอเธอจะคิดว่าพ่อได้ตายจากเธอไปแล้วหลังวางสายพ่อของจีอูก็เดินมาขึ้นรถเขาหยิบมือถือของตัวเองมาดูเห็นข้อความทั้งหมดที่จีอูส่งมาเลยบอกกับแทจูลูกน้องของเขาให้ลงจากรถจากนั้นตัวเองก็ขับรถออกไป พอจีอูแอบขับรถกลับมาที่บ้านเขาเจอตำรวจสองนายที่ดักรออยู่เลยเข้าไปจัดการจนสลบและขึ้นมาหาจีอูบนห้องเขาพยายามไขกุญแจเข้ามาแต่ก็เปิดไม่ได้เลยกดออดเรียกแทนจีอูได้ยินเสียงพ่อเรียกเลยสลึมสลือตื่นขึ้นมาที่ประตูเธอมองไปที่รูเห็นหลังของพ่ออยู่ด้านนอกเลยพยายามผลักประตูออกไปแต่พ่อของเธอกลับดันประตูเอาไว้แน่นทำให้เธอออกไปไม่ได้และตอนนั้นเองเสียงปืนก็ดังขึ้นพ่อของเธอถูกยิงจีอูพยายามเปิดประตูออกไปช่วยแต่พ่อก็ดันประตูเอาไว้แน่นและขอร้องให้ชายอีกคนอย่าทำร้ายลูกสาวของเขาแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกนัดชายคนนั้นเดินหันหลังกลับไปพ่อของจีอูห้ามไม่ให้เธอออกมาจีอูร้องไห้พยายามเปิดประตูแต่ก็ไม่สำเร็จพ่อของเธอพูดขอโทษจากนั้นก็สิ้นใจจากไปจีอูรีบเปิดประตูออกมาดูแต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วในงานศพชเวมูจินเดินมาพร้อมลูกน้องหลายคนเพื่อเคารพศพของพ่อจีอูเธอเลยถามว่าเขาคือหัวหน้าขององค์กรค้ายาหรือเปล่ารู้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อของเธอชเวมูจินบอกกับจีอูว่าพ่อของเธอคือเพื่อนและพี่น้องที่ดีที่สุดของเขาและยังเป็นพ่อที่ดีด้วยขอเสริมนิดนึงนะครับชเวมูจินคือหัวหน้าของแก๊งค้ายาที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ซึ่งพ่อของจีอูก็อยู่ในแก๊งของเขาด้วยชเวมูจินเปิดโรงแรมไว้บังหน้าธุรกิจหลักของตัวเองเอาไว้และหลังจากที่เสร็จพิธีจีอูเข้ามาดูศพของพ่อเป็นครั้งสุดท้ายเธอจับมือของเขาไว้แล้วเรื่องราวระหว่างเธอและพ่อก่อนหน้านี้ก็หวนย้อนมาพ่อของเธอชวนไปปลูกบ้านริมทะเลที่เกาะเซจูแขวนเปลไว้ที่ลานบ้านเลี้ยงหมาสักตัวคงสุดยอดน่าดูจีอูถามพ่อว่าเมื่อไหร่เขาตอบลูกว่าเร็วๆนี้งานของเขาใกล้เสร็จแล้วแต่ความฝันของเขาก็ไม่สามารถเป็นจริงได้จีอูร้องไห้ด้วยความเสียใจหลายวันต่อมาจีอูมาที่สถานีตำรวจและต่อว่าพวกเขาที่หยุดสืบสวนหาคนร้ายคดีของพ่อเธอตะโกนให้พวกเขาล่าชายที่อยู่ในกล้องวงจรปิดมาให้ได้แต่ตำรวจนายนั้นก็บอกว่าเธอพูดอะไรกับพ่อเธอในโทรศัพท์ล่ะถ้าเธอบอกให้พ่อมอบตัวซะเขาคงไม่ถูกฆ่าตายเหมือนหมาแบบนั้นจีอูยืนนิ่งไปทันทีตัดมาที่ชเวมูจินเขากำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานแทจูลูกน้องมือขวาเดินมาหาและบอกว่าจีอูมารอพบอยู่ด้านล่างเขาเลยให้เธอเข้ามา จีอูเอารูปถ่ายชายที่ลงมือฆ่าพ่อของเธอมาให้ชเวมูจินดูและบอกให้ช่วยตามหาให้ทีเธอจะฆ่ามันด้วยมือของเธอเองชเวมูจินถามเธอว่ารู้ไหมว่าการฆ่าคนมันเป็นยังไงจากนั้นก็หยิบมีดออกมาและสั่งให้เธอแทงตัวเขาซะแต่จีอูไม่กล้าแทงเขาหยิบมีดคืนมาและตบเธอกลับจากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องลากตัวออกไปจีอูเก็บข้าวของที่ถือมาเดินกลับบ้านเมื่อกลับมาถึงใครบางคนก็มาเคาะประตูห้องของเธอไม่หยุดจีอูส่องดูที่รูเห็นชายสวมฮู้สีดำยืนอยู่เธอกลัวจนไม่กล้าส่งเสียงใดๆออกมาเมื่อชายคนนั้นเห็นว่าไม่มีใครตอบรับเขาก็เดินกลับไปจีอูยืนนิ่งอยู่สักพักจากนั้นก็ตัดสินใจวิ่งตามออกไปแต่ก็ไม่ทันแล้วจีอูปริ้นรูปคนร้ายออกไปตามหาตามที่ต่างๆแต่ก็ไม่พบเบาะแส เธอเลยนำรูปมาติดประกาศไว้แทนชเวมูจินขับรถผ่านร้านที่เธอฝากติดป้ายพอดีเลยขอประกาศนั้นมาดูตัดมาที่จีอูมีเบอร์ไม่รู้จักโทรมาหาและบอกว่ารู้จักเบาะแสของคนร้ายเขาส่งที่อยู่มาให้เธอและบอกให้เตรียมเงินเอาไว้จีอูมายังสถานที่นัดหมายเจอชายสามคนยืนอยู่เธอถูกพวกมันแย่งเงินไปแล้วเริ่มเข้ามาทำร้ายจีอูถูกซ้อมจนเละและสลบไปเมื่อฟื้นมาอีกทีก็ถูกพวกมันจับมัดอยู่ในรถและกำลังขับไปที่ไหนสักแห่งแต่ระหว่างนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับมาชนและจัดการชายกลุ่มนั้นจนหมดชเวมูจินและลูกน้องตามมาช่วยเธอไว้นั่นเองจีอูคิดว่าพ่อตายเพราะเธอเลยยอมทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นแทนพ่อให้ได้ชเวมูจินเลยยื่นข้อเสนอถ้าอยากจะฆ่าคนที่ฆ่าพ่อจริงๆเธอก็ต้องเป็นคนที่ฆ่าคนอื่นได้เสียก่อนชเวมูจินรับจีอูขึ้นมาบนรถจากนั้นก็พาเธอมายังท่าเรือขนส่งซอนจินจีอูถูกมายังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ซ้อมมวยของพวกเขาเพื่อฝึกให้จีอูรู้จักการป้องกันตัวเองซึ่งที่นี่มีแต่ผู้ชายอยู่ทั้งหมดเธอเป็นน้องเล็กเพียงคนเดียวที่เป็นผู้หญิงเลยถูกสั่งให้ทำงานล้างจานซักผ้าไปด้วยซึ่งถ้าเธอผ่านสนามซ้อมจุดนี้ไปได้เธอจะได้ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งและได้รับการยอมรับให้เป็นสมาชิกขององค์กรจีอูถูกใช้ให้ล้างจานและเก็บผ้าไปซักแถมยังถูกผู้ชายในนั้นพูดจาดูถูกลวนลามอีกด้วยเมื่อเธออยากเข้าไปซ้อมก็ถูกคนอื่นแย่งซ้อมอยู่ตลอดจีอูถูกลวนลามจนทนไม่ไหวเลยมีเรื่องกับชายคนหนึ่งเข้าเธอถูกต้อนจนไปกองกับพื้นจากนั้นจีอูก็เริ่มมาฝึกต่อยมวยเพียงลำพังในช่วงกลางคืนชเวมูจินเข้ามาสอนเธอให้สู้เพื่อฆ่าต้องคิดแบบนั้นเท่านั้นถึงจะชนะและสอนให้เล็งเฉพาะจุดสำคัญที่ทำให้คู่ต่อสู้ไร้กำลังจากนั้นก็เข้ามาเป็นคู่ซ้อมให้กับเธอจีอูพลาดท่าให้ชเวมูจินหลายต่อหลายครั้งแต่พอเธอเริ่มจับทางได้ก็เริ่มเอาชนะเขาได้บ้างจีอูกลับมาซ้อมหนักขึ้นทุกวันจนสุดท้ายก่อนเข้ามาเป็นสมาชิกขององค์กรเธอต้องรอดจากคู่ต่อสู้ทั้งหมดในสนามนี้ไปให้ได้ทุกคนเริ่มตะลุมบอลกันทันทีโดยมีชเวมูจินแทจูและรุ่นพี่คนอื่นๆล้อมวงดูอยู่จีอูจัดการคู่ต่อสู้จนเกือบหมดแต่ยังมีชายอีกคนที่กำลังต่อสู้อยู่ใกล้ๆเขาคือโดกังเจ ชายที่ทะเยอทะยานอยากเป็นใหญ่ในองค์กรให้ได้ โดกังแจจัดการคู่ต่อสู้ได้สำเร็จ แต่ก็ยังเหลือจีอูอีกคนที่ต้องจัดการ โดกังแจและจีอูหันหน้าเข้าหากัน จากนั้นก็แลกหมัดกันในทันทีก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ My Name ใน อี พี แรก ไม่รู้ว่าในตอนหน้าระหว่าง จี อู และโดกังเจ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ